สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หกเก้า นะครับ นี่ก็บ่ายๆเนาะ บ่ายๆของวันพุธ คลิปนี้จะมาแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางครับเนาะวันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ปี หกเก้า นะครับ คลิปนี้เป็นของอาจารย์ทองนะครับเนาะขอบคุณอาจารย์ทองนะครับแนวทางดีๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเป็นแนวทางนะครับเนาะ ในวันจะติดทางของเซียนทวีครับเนาะก็ว่างไม่ตรงกันนะครับเนาะก็เอาของอาจารย์ทองไปก่อนครับเนาะอาจารย์ทองก็ให้แนวทางมาพอดีนะครับ จัดที่อาจารย์ทองครับเนาะ ก็ขอบคุณอาจารย์ทองครั้งหนึ่งครับเนาะแนวทางดีๆแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ สำหรับคอรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ส่วนคอฮานอยคอตำราคงให้ครบแล้วครับเนาะใครยังไม่เห็นก็ เข้าไป รับชมรับฟังได้ครับแล้วกดตรงรูปคนครับเนาะถ้าใครยังไม่เห็นนะครับเนาะ ใครสนใจแนวทางก็กดตรงรูปคนด้านซ้ายมือด้านล่างครับเนาะที่มีรูปบ่าวสารคาม กดไปค้นดูได้เลยครับเนาะ แนวทางลงให้แล้วนะครับเนาะ ว่าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเนาะก็ย้ำนะว่าใครชอบแนวทางก็ฝากกดติดตามไว้ครับเนาะแล้วก็กดไลค์ไว้ด้วยครับเนาะ เพราะว่าถ้าเรากดไลค์ปุ๊บระบบมันจะจำเราครับเนาะ ว่าเราชอบแนวทางแบบไหนมันจะเด้งให้เราเห็นอยู่เรื่อยครับเนาะ มันรู้ว่าเราชอบ แต่ถ้าเราไม่ดูแล้วกดไลค์ แต่ถ้าเราชอบไม่กดไลค์ครับเนาะ มันก็จะเด้งมั่งไม่เด้งมั่งครับเนาะเราก็จะเห็นมั่งไม่เห็นมั่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์ไว้นะครับเนาะกดไลค์กดติดตามไว้ เป็นแนวทางครับเนาะไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับไม่เป็นไรไปว่ากันครับเนาะเอาที่สะดวกนะครับ ก็คนอื่นก็เหมือนเดิมครับเราไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยก็คลิปพาน้องนนท์มา เตะบอลที่ สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับ เตะบอลออกกำลังกายครับเนาะ ใกล้ๆบ้านขับรถแป๊บเดียวครับเนาะใกล้ๆบ้าน สำหรับ น้องนนท์เตะบอลช่วง หยุดเสาร์อาทิตย์ครับเนาะ แดดร่มลมตก ชอบเตะบอลมากครับน้องนนท์ ชอบเตะบอลชอบออกปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะ มันหยุดไม่ได้เลยว่างไม่ได้เลย ก็ ก็ยังดีเนาะไปสะดวกมาสะดวกใกล้บ้านเนาะขับรถแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีครับเนาะ ก็ตรงนี้จะใกล้กว่าไปป้อมพระจุลนะเนาะป้อมพระจุลก็ประมาณยี่สิบนาที มาตรงนี้ประมาณสิบนาทีเนาะต่างกัน ก็ สนุกสนานกันไปนะครับเนาะค่าเวลาอยู่ที่บ้านก็เล่นแต่มือถือนะเนาะเปลี่ยนบรรยากาศ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้เดินทางผู้เล่นในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะมันทุกครั้งทุกคลิปนะครับจะได้ไม่เบื่อครับเนาะอยู่ด้วยกันไป ให้ครบเวลานะครับเนาะ ให้ครบเวลาทำกรรมกฎเขาครับเนาะใจเย็นๆไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะ ทำตามกฎเขา ถ้าไปทำตามกฎเขาก็อยู่เขาไม่ได้ครับเนาะอยู่เขาไม่ได้พวกเราก็จะได้ไม่เจอกันครับเนาะก็ อยู่ด้วยกันไปครับเนาะชมชมไป ก็ดูผลของงวดที่แล้วของอาจารย์ทองก่อนครับเนาะรัฐบาลไทยครับเนาะวันนี้ตกตรงกับวันอาทิตย์ครับเนาะตรงกับวันอาทิตย์ อาจารย์ทองงวดที่แล้วเนาะงวดที่ผ่านมา บนล่างครับเนาะเด่นเก้ารองศูนย์ครับเนาะ เด่นเก้ารองศูนย์ มาทั้งบนและล่างครับเนาะมาทั้งบนและล่างเลย เก้าตัวเด่น เข้าไปที่หลักร้อยบนครับเนาะบนเขาออกเก้าเจ็ดสอง ศูนย์ก็ไปที่หลักสิบบนเออสิบล่างครับเนาะสิบล่าง ล่างเขาออกศูนย์สองครับเนาะ จะเสียดายครับเนาะอาจารย์ทองจับคู่ให้ไม่เข้าครับเนาะจับคู่ไม่ถูก วางหลักถูกต้องครับเนาะ เสียดาย เก้าไปที่หลักร้อย <coughs> ศูนย์จะจับคู่ให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด จะเน้นที่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ตะวันไทยก็ออกศูนย์สองครับเนาะจะวางหลักถูกต้องครับเนาะศูนย์มาอยู่หลักสิบเป๊ะเลย แต่สองไม่มีครับเนาะข้ามไปเลยศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ส่วนเก้าก็ไม่ต้องพูดถึงครับเนาะ สลับวิ่งได้ครับเนาะสลับวิ่งสลับผู้ออกกำลังกายได้ จับคู่ลำบากครับว่าเข้าหลักร้อย จับคู่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดครับเนาะ ไม่เข้านะครับเนาะไปที่หลักร้อยแทน ก็เลขเด่นเดินดีเนาะมาทั้งสองตัวเลย ทั้งเก้าและศูนย์เลยนะครับเนาะ วันนี้ แก้ตัวใหม่ครับเนาะอาจารย์ทองแกก็ไม่ถูกเขาถามแกแล้วไปซื้อศูนย์สองไว้บ้างไหมแกบอกไม่มีเลย แกบอกไม่รูด ไม่รูดไม่วิ่งไม่อะไรทั้งนั้นครับเนาะเจาะอย่างเดียวแกบอก ถูกก็ถูกไม่ถูกก็หน้าก็ว่ากันใหม่ครับเนาะแกบอก เจาะอย่างเดียวไม่มี ไม่มีวิ่งไม่ออกกำลังกายครับเนาะแกบอกทุนไม่เยอะครับเนาะก็ตามนี้ครับเนาะวันนี้แกให้มาแล้วส่งจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้บนล่างนะครับเนาะเด่นสามรองห้านะครับ เด่นสามรองห้า จับคู่ให้เนาะจับคู่ให้ ถ้าสามมาก็สามศูนย์สามเจ็ด สามแปดสามเก้านะครับ ถ้าห้ามาก็ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าทวนครั้งนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกเก้าครับเนาะบนล่างเด่นสามรองห้า จับคู่ก็สามศูนย์สามเจ็ด สามแปดสามเก้า ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้านะครับ เลขสวยดีเนาะส่วนตัวบอสามชอบเลยว่าเลขสวยดี แกเน้นให้ว่าถ้าหลักสามครับเนาะแกบอกถ้าสามมา สามแปดกับสามเก้าครับเนาะแกบอก สามแปดกับสามเก้าขีดเส้นใต้ให้ว่าเป็นตัวเน้นเลย ถ้าสามมาหลักสามนะครับแกชอบที่สุดคือสองคู่นี้ แต่ถ้าหลักห้าครับเนาะแกก็ชอบห้าแปดห้าเก้าครับเนาะสองตัวคู่นี้เหมือนกัน ขีดเส้นใต้นะครับเนาะเป็นตัวเน้นเลยขีดใต้ให้ ไม่ได้วงกลมนะครับเนาะขีดเส้นใต้ก็พอ ก็ว่าที่ชุดสามตัวนะเนาะแกมีสามชุดแกให้ลุ้นครับเนาะ สามชุดมีสองสามแปด สองสามเก้า แปดสามเก้านะครับเนาะ สามชุด สองสามแปดสองสามเก้า แปดสามเก้านะครับสามชุดนี้ ชุดสามตัวบนนะครับเนาะของ อาจารย์ทอง ก็ขอบคุณอาจารย์ทองอีกครั้งหนึ่งครับเนาะให้ทางดีๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะ เลขติดเกมแม่นมากครับเนาะถึงจับคู่ไม่เข้าเลขติดเลขเด่นก็ยังเดินดีครับเนาะ แต่เมื่อกี้เก้ากับศูนย์งวดนี้ บ่าวสามชอบครับเนาะเพราะว่า เลขสวยครับเนาะเลขสวย สามก็เป็นเลขที่เดินดีครับเนาะสาม สามแปดสามเก้าคุณคุณมาตรงกับบ่าวสารคามเนาะแต่เป็นชุดกันของบ่าวสารคามเนาะถ้าจำไม่ผิด แต่อาจารย์ทองเน้นเลยครับเนาะเน้นเลยแกชอบมาก ก็ขอให้มาครับเนาะขอให้มา เลขสวยสามแปดสามเก้าก็เลขที่เดินดีครับเนาะสามกับแปด กับเก้าก็เมื่อกี้อยู่หลักร้อยครับเนาะเที่ยวนี้อาจจะมาอยู่หลักหน่วยอย่างที่แกตั้งไว้ก็ได้นะครับเนาะใครจะไปรู้ ช่วงนี้เอาหวยออกตรงวันแล้วนะครับเนาะช่วงนี้ ไขคอกำลังวันไขคอสายเลขตั้งหลักอะไรก็ จัดเต็มได้เลยครับเนาะ วันที่เราไม่ค่อยตรงวันนะเนาะวันที่หนึ่งเป็นวันที่สองแทน สิบหกก็เป็นสิบเจ็ดแทนครับเนาะคอกำลังวันจะลังเลครับเนาะ มันไม่ตรงวันเที่ยวนี้ตรงวันครับเนาะวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ตรงวันอาทิตย์ ในกลางวันอะไรก็ไปจัดได้เลยครับเนาะใครชอบ ประมาณนี้ครับเนาะ ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะสำหรับคนที่ ถ่ายคลิปแต่คนที่ยังไม่เคยถูกหวยครับเนาะ วันนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะปลดล็อกให้ได้สิอาจารย์ไหนเสียไหนก็แล้วแต่ ขอให้ปลดล็อกให้ได้ขอให้ถูกหวยเป็นพอนะครับเนาะ บางคนไปถูกมาข้ามปีเนาะปีนี้เริ่มต้นใหม่ก็เฮงๆรวยๆนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ